วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับมาเรียนงานนะครับ คือเก่าล่ะ ขึ้นไปไปลงวันจันทร์นะครับ เพราะว่ามาขึ้นตอนแรกมันสิบ่หลับบ่นอนง่วงนะ อ่ะ รถ เป็นอย่างบุ คือเป็นซีเรียสหลายบุ หาติดข้างหน้ามีอุบัติเหตุ กันล่ะครับ ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่เกียร์นะครับ แปดเกียร์ สะบัดนะครับ เขาเอิ้นเกียร์ยังบ่รู้หรอกแต่ผมเอิ้นเกียร์สะบัดแปดธรรมดานี่ครับ ครับผมเนี่ยมาเบิ่งอ่ารถอันนี้รถเบานะครับผมจะออก เกียร์วิธีนี่เบิ่งหนึ่งสองมีแปด ครับนี่อ่ะนี่ออกผมจะออกคือเกียร์สอง รถเบา สอง นี่สาม สี่ อันนี้ผมไล่เกียร์เลยนะครับปกติผมจะขามนะครับเพราะว่ารถรอบ รอบมันมันเร็วอยู่คันนี้ นี่วางปุ๊บออกสาม ปกติผมจะขามอันนี้ผมจะไล่ไล่ให้เบิ้งนะครับเกียร์ นี่สี่ ปุ๊บขึ้นไปปุ๊บ ตบมาอีกล็อกหนึ่งจะเป็นเกียร์หาแล้วนี่เป็นเกียร์ เกียร์ห้าหรือเกียร์กระต่ายครับ ครับผมอ่า หก อ่า เจ็ด ดันมาสี่แปดมานี่นะครับ อันนี้อันนี้มาปุ๊บจะจอดออกปุ๊บนี่ ปุ๊บเปลี่ยนไปโล่ป่ะเนี่ยปุ๊บสะบัดมานี่ปุ๊บมันจะเป็นเกียร์ เกียร์เต้าเหรอครับเนี่ย อ่า ในรถที่ผมใส่เป็น ฮีโน่นะครับ ฮีโน่ วิเตอร์ห้าร้อยครับสองร้อยหกสิบ ครับผมสมมติก็ดันดันมาพี่อันนี้ตัวซี่คือเกียร์พิเศษเกียร์พิเศษก็ดันมานี่ปุ๊บเขานี่เป็นเกียร์พิเศษ ก็ขาถอยก็ปุ๊บดันขึ้นนี่นะครับ เนี่ย ผมจะออกมาผมจะออกเกียร์สอง สองแล้วครับ ปกติรถเบาผมจะขามนะครับ อันนี้ผมจะไล่เกียร์ให้เบิ่งสำหรับมือใหม่อะไรท่านอีก อันนี้ หลายๆท่านนี่เคย ใส่นะครับเกียร์ เอิ้นเกียร์หยังผมก็บ่รู้นะแต่ผมเอิ้นเกียร์สะบัด รถห่างครับ เนี่ย ปึ๊บมานี่ล็อกนี่ปึ๊บเป็นกระต่ายแล้วเนี่ย คือเกียร์ให้ ปึ๊บห้า หกนี่หนึ่งห้า ครับ หกปึ๊บ แลนไปปึ๊บได้รอบเปลี่ยนเจ็ด เจ็ดดันมาพี่สุดแล้วก็โยกขึ้นนะครับ เจ็ดละ ปึ๊บได้รอบปึ๊บ แปด นะครับประมาณนี้ครับนะครับ แล้วมันติดยังข้างหน้าบนมึงใช่มึง ถูกไหม น่าจะติดแมคโครป่ะ
อืม
เส้นทางจะไปโลกปูนนะครับ หายละเกียร์หาเลย อยากหูว่า ว่าเป็นหนังคืออยากหูว่าโลให้นี่มาเบิ่งเบิ่งหน้าปัดก็ได้ครับนี่ นี่มันจะมีลูกเต่ากับลูกกระต่ายนี่เห็นไหมเกียร์กระต่ายสมมติสมมติเฮา สมมติเฮา โตไป ล็อกล็อกหนึ่งฮอด เกียร์หนึ่งฮอดเกียร์สี่ปุ๊บปุ๊บเฮาโตไปปุ๊บน่ะมันจะโดดเป็นเกียร์เกียร์เกียร์เต่านะครับ เห็นไหมเป็นเกียร์ slow นั่นเอง slow ปุ๊บสมมติเฮากดฮอดเกียร์สี่ปุ๊บเฮาตบ เฮาตบมานี่ ปุ๊บนี่มาเบิ่งหน้าจอเลยปุ๊บมันจะโดดเป็นกระต่ายเลยครับนี่ครับ เห็นนะ อ่าให้เบิ่งไว้ข้างหน้าก็จะติด รถเข็นมาจัก ครับผม สำหรับมีความรู้ก็ บวกเบรกขวคาดอ่าคนมือใหม่ก็น่าจะรู้แล้วครับก็ต้องบอกก็ได้เนี่ยมาเบิ่งขาขอเกียร์เกียร์แต่รุ่นจะบ่คือกันนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสามแปดมันจะเป็น เกียร์ดีดบ่เขาจะเขาจำบ่ผิดนะ ติดเป็นดีดอยู่หัวเกียร์หรือเกียร์ไอ้ สามหกสามแปด เป็นเกียร์ดีดสามแปดเป็นดีดนะมั้งครับผมจำบ่ผิดนะ สามแปดผมไม่เคยได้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 ขี่นะ เคยขี่แต่สามหก สามหกกับสองหก สามหกเนี่ยอีซู วิเตอร์สามแปด ส่วนมากรถโซนภาคกลางเขาจะไม่ค่อยเล่นกันหรอกครับนอกจากจะเป็นรถหินรถไส้ สามแปดเพราะว่า ส่วนมากสิเล่นสองหกนะครับ เพราะว่าแลนพื้นเรียบมันบ่บ่ค่อยได้ดันเขามันไหน นอกจากโดนๆจะออกไปเหนือไปใต้ที่เที่ยนึงบ่ค่อยได้แลนอยู่ แลนตลอดคือเขานะครับ ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ มาบอกสอนวิธีนี่นะครับ เกียร์แปด สอนวิธีการใส่เกียร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ